เอ้า น้องคะ
คะ
ทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
อ๋อ วันนี้เรามาที่สวนนะคะ จริงๆไดโนเสาร์นี่เป็นของสวนนงนุชมาที่ขอนแก่นคือพุทธมณฑลนะคะ เป็นงานพุทธมณฑลจัดวันที่ 10 มกราคมถึงวันที่ 19 มกราคมนี้รีบมากันนะคะทุกคน เนี่ยขยับได้มากน่ากลัว เฮ้ย
ไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปดูข้างในกันค่ะทุกคนมาว่ามันจะน่ากลัวเท่าตรงนี้ไหม
ว้าว
ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะกลับมาเล่นตรงนี้นะคะทุกคน ประตูค่ะ สวัสดีทุกคนหน่อย
น้องไปแล้วน้องไปแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปจับไดโนเสาร์กันค่ะทุกคนมาเที่ยว น่ากลัวอยู่นะทุกคนแต่หนูไม่รู้นะว่าน้องจะร้องไห้หรือเปล่าแต่หนูไม่ร้องแน่นอน
เด็กๆชอบเด็กๆเยอะแยะเลย เอาสีอะไรบ้างคะ
สนุกค่ะ
เป็นยังไงอะคะ
ดีมากค่ะ แม่ลองขึ้นมาไหมล่ะ
ไม่นะอ๋อ มันก็เป็นนุ่มๆเออ
นุ่มๆ
เป็นนุ่มๆเป็นนุ่มๆ
แม่ลองขึ้นเลย
แม่กินไม่ได้หรอกเขาให้เกิน60 กิโล เอาพาไปดู
ว้าว